ดาพงศ์ chanel ครับ วันนี้เรามาดูไข่ป่ามกันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ไข่ป่าม <coughs> นี่นะครับ ไข่ป่ามนะครับ เดี๋ยวคอยดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ โอ้โห ดู ดูนะครับ เดี๋ยวว่าจะเป็นยังไงนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ
เปิดฝากัน
หืม
เปิดฝาไอ้ปั๊ม
นี่ไงครับนี่ โอ้โห
นี่ก็
โอ้โห my god โอ้โห อย่างสวยเลย
ไปต้องหลายๆชั้นกัน
ใบตองหลายๆชั้นครับท่านผู้ชม
ว่ามันไม่
กลัวมันไหม้ครับ กลัวมันไหม้ครับ นี่นะครับ ไข่ป่ามนะครับทำมันง่ายๆนะครับ โอ้โห น่ากินนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ไข่ป่ามนะครับ วันนี้นะครับ ทำง่ายๆนะครับ สไตล์น้องกวางนะครับ เช้านี้นะครับ ไข่ป่ามนะครับ ขำเตะแล้วนะครับช่วงวันนี้นะครับใบตองหลายๆชั้นนะครับ วิธีทำง่ายๆนะครับ โอ้โห พบกับน้องกวางนะครับ เช้านี้นะครับ ไข่ป่ามนะครับ กินแล้วอร่อยนะครับ หอมๆนะครับ น่ากินด้วยนะครับ นี่นะครับ ปิดฝาไว้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาดูตอนเดี๋ยวทีหลัง